สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนรักรถอีกเช่นเคยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุล้อแม็กที่เราใส่เนี่ยมันเสียหายเราจะซ่อมแซมมันดีหรือว่าเราเปลี่ยนใหม่มันเลยดีกว่า แบบไหนมันดีกว่า แบบไหนมันมีข้อด้อยข้อดีอะไรยังไงนะ เพื่อนๆก็ลองมาดูคลิปนี้แล้วกันนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
วันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงเรื่อง ล้อแม็กเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดความเสียหาย เราจะเปลี่ยนใหม่หรือว่าเราจะซ่อมมันดีนะครับ ก็คงนะครับไม่มีใครอยากให้ล้อแม็กของเรานั้นดุ้งฉีก หักคดหรือแตกนะ เพราะว่ากว่าจะหาลายที่ถูกใจเจอเนี่ยก็เสียเวลาไปมากพอสมควรนะ อีกทั้งราคาค่าตัวบางยี่ห้อนะครับหรือบางรุ่นเนี่ยก็แพงมากๆเลย เวลาเกิดปัญหาขึ้นมานะแทบจะนั่งกุมขมับกันเลยทีเดียวถูกไหมครับ แต่ก่อนนั้นนะครับผมล้อรถยนต์นั้นถือว่ามีความทนทานมากๆ เพราะผลิตขึ้นมาจากเหล็ก สามารถใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันสุดๆเลย ส่วนข้อเสียของมัน ก็มีเพียงอย่างเดียวก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับผม ส่วนล้อสมัยนี้นะครับ มักผลิตจากอลลอยนะครับ หรือแมกนีเซียมอลลอยนะ มาแทนที่ล้อเหล็กแบบกระทะ ซึ่งมันมีดีตรงที่น้ำหนักเบา สามารถทำเป็นลวดลายต่างๆได้ ส่วนข้อเสียนะก็มีในเรื่องของความทนทาน สีอาจลอกขีเกลือขึ้น ล้อดุ้ง ฉีกคดแตกง่ายกว่านั่นเองนะครับ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับผมจะเลือกซ่อมหรือว่าจะเลือกเปลี่ยนใหม่ดี ซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับก็คงจะเข้าร้านหรือไม่ก็อู่ เพื่อนำล้อไปซ่อมแซมนะครับ แต่บางคนนะอาจจะไม่รู้ว่าการซ่อมล้อแม็กนั้น อาจทำให้ความทนของมันนะครับไม่เหมือนเดิม เพราะการซ่อมล้อนะมีหลายวิธีนะ ไม่ว่าจะเป็นกลึง ดัด ปาด รีด เคาะ และเชื่อมเป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าล้อแม็กของคุณดุ้งนะหรือคดไม่มาก แนะนำให้ใช้การดัดรีดหรือเคาะก็พอนะครับผม เพราะมันจะได้ความทนทานแทบจะเท่ากับของเดิมเลยนั่นเอง แต่ถ้าล้อแม็กเสียหายมากกว่านั้นนะครับ ก็ต้องทำใจเรื่องของความทนทานที่จะลดลง เนื่องจากมันอาจจะจำเป็นต้องปาด กลึง รีดและเคาะเข้ามาร่วมด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่หนักกว่านั้นนะครับ เช่นล้อแตกหักหรือฉีกนะ คุณควรจะตัดใจเปลี่ยนใหม่ไปเลยดีกว่านะครับผม เพราะต่อให้ซ่อมกลับมาได้นะ มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะความทนทานของมันจะน้อยสุดๆ แถมยังเป็นอันตรายมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าแตกหักอีกได้เมื่อไหร่ หากฝืนใช้งานต่อไปนะครับ อาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ส่วนใครนะครับที่ชอบเอาล้อไปปาดไปกลึงออก เพื่อเพิ่มความเงา ถือว่าไม่ควรทำนะ เพราะจะทำให้ล้อแม็กบางลง เวลาตกหลุมหรือกระแทกอะไรเนี่ย ก็จะทำให้ล้อเสียหายได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผม ถ้าหากล้อเสียหายไม่มาก แนะนำให้เอาไปซ่อมแซมก็พอ แต่ถ้าเสียหายหนักมากๆนะ เปลี่ยนใหม่ไปเลยดีกว่า เอาความปลอดภัยไว้ก่อน เพราะชีวิตของคุณนั้นมีค่ามากกว่านั้นนะ และสังเกตให้ดีนะครับว่าล้อแม็กที่ผ่านการซ่อมมาเนี่ย หากขณะวิ่งใช้งานมีอาการสั่นจนถึงพวงมาลัย ก็ให้นำกลับเข้าไปที่ร้านหรืออู่ซ่อมแก้ไขอีกครั้งนะครับ
เป็นไงครับบ้างครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมเพื่อนๆคงเห็นแล้วว่าถ้าเกิดล้อแม็กของเพื่อนๆนะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราจะเลือกวิธีการซ่อมแซมดี หรือว่าเราจะเลือกวิธีการเปลี่ยนใหม่ดี แต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียอย่างที่ผมบอกไปในคลิปเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดมันเสียหายหนักๆก็ผมก็แนะนำว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับ มันจะได้ไม่คุ้มเสียนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปซ่อมเนี่ยมันจะไม่ค่อยปลอดภัยแล้วก็เสี่ยงต่ออุบัติเหตุได้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ